ท่านทั้งหลายควรจักได้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะปฏิบัติงานประสานกับผู้อื่นฝ่ายอื่นอย่างขมักเขม้นและฉลาดเหมาะสม ในการนี้ท่านจะต้องทำความคิดและจิตใจให้เปิดกว้างแต่หนักแน่นมีเหตุผลมีวิจารณญาณ พร้อมกันนั้นก็ต้องมีความจริงใจเห็นใจและเมตตาปรองดองกัน โดยถือประโยชน์ส่วนรวมร่วมกันเป็นวัตถุประสงค์เอกที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง จะต้องพยายามขจัดความดื้อรั้นถือตัวความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนน้อยออกให้ได้ ไม่ปล่อยให้เข้ามาครอบงำทำลายความคิดจิตใจที่ดีงามของตน แล้วท่านจะสามารถปฏิบัติการงานทุกอย่างได้ด้วยความราบรื่นเบิกบานใจอย่างมีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกสิ่งในที่สุด พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2529